สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า ถึงตอนเย็นนะคะ วันนี้มีสูตรพิเศษนะคะ สูตรน้ำพริกนะคะ สูตรน้ำพริกพิเศษที่ว่าจะมาตำน้ำพริกให้อร่อยแบบดัดแปลง เรามาดัดแปลงแล้วทำให้อร่อยได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวแล้วเราทำเหมือนน้ำพริกกะปินะคะ เอาเวลาเอาไปตำเนี่ยตำเหมือนน้ำพริกกะปินะตำสูตรน้ำพริกกะปินะ ถามว่าจะมีอะไรมั่งสูตรก็จะมีเต้าเจี้ยว ก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวไทยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งฝอยจ้ะ กุ้งแห้งฝอยนะคะ กุ้งแห้งไม่มีรสชาตินะคะ กุ้งแห้งฝอยนะคะ เราจะใส่ไปในโถนี่จ้ะ เราจะใส่ไปในโถนี่เลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยจ้ะ ใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีกุ้งแห้งอยู่นี่เป็นสูตรแบบ อันนี้เป็นสูตรน้ำพริกแบบพิเศษนะคะ ลองทำดูว่าอร่อยไหม เพราะว่า ก็จะเป็นสูตรนี้ก็อร่อยตำแบบน้ำพริกกะปินะรับรองอร่อยมากค่ะ เราก็ทีนี้เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไป ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ใส่หมดขวดเลยจ้า ทีนี้เราทำแล้วทีนี้เราก็ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ เวลาตำเนี่ยไม่ต้องไปใส่เค็มมาก โอเค หมดขวดแล้วจ้ะในขวดเล็กนะคะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวจ้ะ ทีนี้เราจะมาปั่นแล้วทำยังไง เราจะมาปั่นจ้ะ ทีนี้เราจะมาปั่น เราใส่กุ้งแห้งฝอยเข้าไปแล้วทีนี้เราจะมาปั่นสำหรับทำน้ำพริกกะปิ คือสูตรนี้เป็นน้ำพริกกะปินะคะ เป็นน้ำพริกกะปิเราสามารถทำน้ำพริกกะปิได้เองเพราะเราเอาจากเต้าเจี้ยว เราทำจากเต้าเจี้ยวแล้วก็กุ้งแห้งฝอยจ้ะเอามาปั่นรวมกันนะคะตำเหมือนน้ำพริกกะปินะคะ รับรองอร่อยมากเลยจ้ะ ลองดูนะคะ ทีนี้เราจะมาปั่นแล้วจ้ะ เราจะเติมน้ำไปนิดนึงเพราะว่าน้ำกุ้งแห้งใส่กุ้งแห้งไปก่อน ทางที่ดีต้องใส่เต้าเจี้ยวก่อนนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงจ้ะ ถ้าใครใส่เต้าเจี้ยวไปก่อนก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ พอดีใส่กุ้งแห้งไปก่อนลืมไปจะรีบรีบไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาคนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าลืมไปตะกี้นี้ต้องใส่เต้าเจี้ยวก่อนจ้ะ เพราะว่าน้ำมันน้อยมันจะปั่นไม่ได้จ้ะเดี๋ยวต้องเติมน้ำไปอีกนิดนึงจ้ะ เติมน้ำไปอีกนิดนึง อย่าเติมน้ำเยอะนะคะใส่ไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะมากนะคะ อย่าให้มันเหลวจนเกินไป พอเราใส่น้ำเติมน้ำพอมันปั่นได้ก็โอเคแล้วจ้ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ทีนี้เราปั่นเรามาดูโอเคจ้ะ แล้วก็มาดูว่าเราปั่นเสร็จแล้วทีนี้น้ำอาจจะน้อยไปหน่อยทีนี้เราก็ค่อยเติมจ้ะ ว่ากุ้งแห้งเราใส่ไปเยอะ กุ้งแห้งยังไม่ละเอียดดีนะคะเราต้องเติมน้ำไปอีกจ้ะ น้ำเนี่ยต้องค่อยๆเติมจ้ะอย่าไปเติมเยอะนะคะน้ำนี่ค่อยๆเติม อย่าไปเติมเยอะเติมเยอะเกินมันเหลวเกินไปมันจะไม่ดีจ้าเพราะมาตำน้ำพริก โอเคแล้วทีเนี้ย น้ำพอดีใส่น้ำพอดีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ โอเคนะคะเราเปิดดูก่อนนะคะ โอเคจ้าโอเคแล้วนะคะปิดไฟก่อนจ้า โอเคแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเทให้ดูเรามาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่คืออันนี้อย่างนี้จ้ะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้ะมาชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าเราเต้าเจี้ยวเราผสมกับ กุ้งแห้งฝอยนะคะต้องกุ้งแห้งฝอยนะคะเรามาชิมจ้ะ รสชาติอร่อยออกเค็มๆหน่อยๆแล้วก็หอมด้วยหอมกับกุ้งแห้ง ทีนี้วิธีก็คือเอามาตำน้ำพริก ตำเหมือนน้ำพริกกะปินี่แหละ อร่อยมาก เดี๋ยวจะเทใส่ถ้วย เดี๋ยวจะเทเก็บใส่กระปุกไว้นี่เป็นวิธีอีกหนึ่งนะคะสำหรับตำน้ำพริกนะคะ อร่อยมากค่ะ เวลาตำน้ำพริกก็อย่าใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าเต้าเจี้ยวนี้เค็มแล้ว นี่เป็นสูตรตำแบบตำน้ำพริกกะปินี่ก็จะเป็นแบบว่ากะปินะคะตำกับเราทำสามารถทำกะปิเองได้นะคะ นี่เป็นกะปินะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะคะ ก็จะออกเค็มหน่อยๆไม่เค็มมาก มันจะมีความหอมของกุ้งแห้ง เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยปั่นแล้วนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นเละๆอย่างนี้ มันจะเป็นเหมือน กะปิเหมือนกะปิ แต่ว่ามันจะมีความเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองเรามาชิมดูจ้ะ เนี่ยอร่อยมาก เอาไปทำแบบว่าทำแบบสูตรตำน้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยมากเนี่ย สูตรเนี้ยนะ สูตรนี้เจ๊เคยทำกินสมัยก่อนนะเจ๊เคยทำกินสมัยก่อนนี่เพราะว่าหาซื้อกะปิกินยากจ้ะก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเต้าเจี้ยวกับ กุ้งฝอยนะคะ ปั่นรวมกันก็จะเป็นแบบว่าทำเป็นเหมือนว่า กะปิจ้ะ เป็นกะปินะคะ โอเคจ้า แค่นี้ละจ้า บ๊ายบายจ้า